Thank you so much. Uh, big grateful to Charlie. ฮาจองสนุกมากค่ะ Thank you so much.
แล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันไหม
นะคะ
แล้วเจอกันไหมนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อืม
บ๊ายบายเฮ็ดอีหยังกันอยู่
กันยนะครับนี่คือพอดีชาลีเข้ามาเซฮายตรงนี้นะครับทุกคนใช่ใช่อ่ะให้ดูน้องแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวชาลีแป๊บนึงนะชาลีข้อความอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้เดี๋ยวให้ทักทายกับโอเคเจอกันใหม่โอเคอ๋อโอเคเดี๋ยวผมจะให้ชาลีลาชาเย็นด้วยแป๊บนึงนะครับอืมอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะให้ชาลีลาชาเย็นก่อนอ่ะชาลี
พี่ชาลี
อือฮึใช่
ขอยี่สิบบาท
<laughs> นะครับ
ขอยี่สิบบาท
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันไหมนะคะ
นี่รักพี่ชาลีไหม
รักพี่ชาลีไหม
รักไหม
รักไหม
รัก
You love ชาลีไหม
Yes, my brother.
My brother.
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่
เจอกันไหมสู้ๆ
See you.
Thank you
ขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
Forever.
<laughs> สลับกันนะครับเดี๋ยวอ่ะให้ดูสลับกัน <laughs> เพราะว่ามันมีสองกล้องนะครับถ้าเกิดน้องออฟจับฮาจองต้อมจะจับชาเย็นนะครับสลับกัน สามพันเจ็ดร้อย คนสวัสดีครับปักชาลีอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะปักชาลีอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับแอดมินนะครับอืมอ่ะใช่ใช่นี่น่ารักมากครับขอบคุณชาลีนะขอบคุณชาลีที่มาส่งน้องนะครับขอบคุณนะอืมใช่ใช่ใช่อืมไป Safe flight yes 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 อ่ะ <laughs> วันนี้ฮาจองแต่งตัวน่ารักโอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะฮะขอบคุณแอดมินนะครับแล้วเจอกันใหม่ฮาจองชาลีเซตแล้วเจอกันใหม่
แล้วเจอกันใหม่
yes
เราเจอกันใหม่โอเคค่ะ
Tomorrow โอเค
น่ารักมาก
I will tomorrow. โอ้ยฮาจอง
<laughs>
go Korea and make a music video.
อ่าฮะ
เอ่อเร็วเร็ว
อืม
เร็วเร็ว
โอเค
Tomorrow.
and come back.
<laughs>
We here here.
เออ เนี่ย come together เอ้ย
อ่ะ
go together โอเค
I I
อืมนะครับอ่าฮะไปอ่าฮะ
ระวังกลัวโดนฟัน
ใช่ใช่ ออฟออฟหนูหนูหนูจับฮาจองใช่ไหมมันเดี๋ยวจะได้สลับกันจะได้เว้นกัน แต่พี่จะได้ไปหาอ่าจะชาเย็น โอเคหรือว่าหนูจะไปชาเย็นสลับกันหรือว่ายังไง อ่าฮะเพราะว่ามีสองกล้องจะได้ได้ดูกันด้วย อ่าฮะ โอเค เออใช่ ใช่ใช่ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเพราะว่า เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เอ่อผมจะให้แยกกันนะครับเพราะว่าผมจับฮาจองผมก็เลยไปเห็น น้องออฟจะได้แบบ คนละคนไป แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมไปจับน้องน้องชาเย็นก่อน เพราะว่าทุกคนจะได้แบ่งเอ่อกระจายช่องกันดูด้วย นะครับ ขอบคุณหัวใจสีฟ้าด้วยนะ นะครับเดี๋ยวสลับกันนะครับเดี๋ยว นี่เดี๋ยวน้องไปก่อน ชาเย็นเช็คอิน ใช่ไหม โอเค เช็คอินเช็คอินโอเค วาง นะครับเดี๋ยวพาน้องไปก่อน โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แบตเตอรี่ก็โอ้โหก็จะหมด แป๊บหนึ่ง จับหน้าต้อมกัน เดินทางปลอดภัยได้ครับเพราะว่า น้องเขาไปเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ออกมาเดี๋ยวออกมา เดินทางปลอดภัยได้ครับ สุบินมาส่งครับมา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 ครับมาแต่ว่ายังไม่ได้เห็นเลยไม่รู้ว่ารถจอดตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวรอน้องมาแป๊บนึงนะครับชาเย็นตัวสูงมากครับร้อยเจ็ดสิบครับ ตัวเท่าเราเลยแต่ว่าใส่รองเท้าสูงไปอีก บ๊ายบายนะตาแป๋วเขาไปเช็คอินอยู่ครับเดี๋ยวรอออกมานะ ชาลีมาส่งแล้วครับเมื่อกี้ชาลีมา อีกกล้องชื่ออะไรไปดูของน้องออฟนะ น้องพอดีน้องเข้าไปในเกียรติตรงนี้ครับ เข้าไปในเกียรติรออยู่ข้างนอกแป๊บนึง น้องออฟชื่อฮันเตอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อน เพื่อนๆอยู่ตรงไหน เพื่อนๆอยู่ตรงไหนกัน เขารออยู่ด้านนอกอยู่ยังไม่ได้เข้าไปกัน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรอเช็คอินเดี๋ยวรอออกมา อืม อ๋อสวัสดีครับโอเคเลยครับ เดี๋ยวรอนี่รออยู่ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวน้อง